แบบแจ้งการครอบครองที่ดินหรือสคหนึ่งนะครับเป็นหลักฐานอย่างหนึ่งซึ่งแสดงว่าขณะแจ้งการครอบครองที่ดินนั้นผู้แจ้งอ้างว่าที่ดินเป็นของผู้แจ้งเท่านั้นส่วนความจริงผู้ใดจะมีสิทธิครอบครองหรือไม่นั้นจะต้องพิจารณาจากพยานหลักฐานว่าผู้ใดเข้ายึดถือครอบครองและทำประโยชน์ในที่ดินดังกล่าวนะครับโดยจะต้องมีการยึดถือเพื่อตนนะครับจึงจะได้สิทธิครอบครองตามกฎหมายการมีแต่เพียงชื่อในใบแจ้งการครอบครองที่ดินหรือสคหนึ่งนะครับไม่เป็นเหตุให้มีสิทธิครอบครองตามกฎหมายแต่อย่างใดนะครับปัจจุบันสคหนึ่งนะครับหากต้องการยื่นคำขอออกโฉนดที่ดินนะครับจะต้องยื่นคำร้องขอต่อศาลในเขตศาลที่ที่ดินนั้นตั้งอยู่นะครับเพื่อให้ผู้ร้องนำพยานหลักฐานต่างๆนะครับมาพิสูจน์สิทธิต่อศาลนะครับและศาลก็จะมีคำพิพากษาหรือคำสั่งถึงที่สุดว่าผู้นั้นเป็นผู้ซึ่งได้ครอบครองและทำประโยชน์ในที่ดินโดยชอบด้วยกฎหมายนะครับอยู่ก่อนวันที่ประมวลกฎหมายที่ดินใช้บังคับหรือไม่โดยกรมที่ดินจะทำการตรวจสอบระหว่างแผนที่รูปถ่ายทางอากาศหรือระหว่างรูปถ่ายทางอากาศฉบับที่ทำขึ้นก่อนสุดนะครับเท่าที่ทางราชการมีอยู่แล้วกรมที่ดินก็จะทำความเห็นเสนอต่อศาลนะครับเพื่อศาลจะได้มีคำพิพากษาหรือคำสั่งว่าผู้ร้องได้ครอบครองและทำประโยชน์ในที่ดินอยู่ก่อนวันที่ประมวลกฎหมายที่ดินใช้บังคับหรือไม่นะครับที่ดินต้องรู้ไม่รู้ถือว่าพลาดสวัสดีครับ